กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้อยู่กับรายการนั่งเล่าเรื่อง วันนี้นะครับ ผมจะพาทุกท่านไปรู้จักกับ Loveland Frogman มนุษย์กบแห่งเมืองเลิฟแลนด์ ก่อนที่เราจะไปเริ่มกันนะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตามให้กับนั่งเล่าเรื่องด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆ แบบนี้อีกครับ ถ้าพร้อมกันแล้ว เล่าไปเริ่มกันเลยครับ มนุษย์กบแห่งเมืองเลิฟแลนด์ ตำนานลึกลับจากลุ่มแม่น้ำโอไฮโอ กลางดึกที่เงียบสงัดคืนหนึ่ง ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบห้า ณ ริมแม่น้ำลิตเติ้ลไมอามี่ ใกล้เมืองเลิฟแลนด์ รัฐโอไฮโอ ประเทศสหรัฐอเมริกา มีชายคนหนึ่งซึ่งไม่เปิดเผยชื่อ ได้พบกับสิ่งมีชีวิตประหลาดที่ไม่สามารถอธิบายได้ เขาพบกับสิ่งมีชีวิตประหลาดบนสะพานเล็กๆแห่งหนึ่ง เขาเห็นว่าร่างประหลาดสูงประมาณ หนึ่งจุดสอง เมตร รูปร่างคล้ายกับมนุษย์ แต่มีผิวหนังลื่นและเป็นเมือก ดวงตากลมโต สะท้อนแสงจันทร์ในยามค่ำคืน มีปากที่กว้าง และเผยให้เห็นฟันเล็กๆในปากของมัน มีนิ้วมือยาวเรียว และมีผังผืดที่มือคล้ายกับกบ ทั้งหมดนี้ถ้าหากว่าใครได้ฟังครั้งแรก คงฟังดูคล้ายกับเรื่องแต่งหรือความฝัน แต่สำหรับหลายคนในเมืองเล็กๆแห่งนี้ มนุษย์กบแห่งเมืองเลิฟแลนด์ไม่ใช่แค่ตำนานท้องถิ่น แต่เป็นความลับที่ยังไม่มีใครไขได้ การพบเห็นมนุษย์กบแห่งเมืองเลิฟแลนด์ครั้งแรกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า นับว่าเป็นจุดเริ่มต้นของความลึกลับ และเมื่อเรื่องราวทั้งหมดถูกเล่าออกไปเป็นวงกว้าง จนหลายคนยกให้กลายเป็นตำนานประจำท้องถิ่นของรัฐโอไฮโอ และไม่ใช่ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบห้า เท่านั้น ที่มีคนเคยเห็นมนุษย์กบแห่งเมืองเลิฟแลนด์ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง เรื่องราวของมนุษย์กบกลับมาเป็นข่าวโด่งดังอีกครั้งในรัฐโอไฮโอ เมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ชื่อว่าเรช็อกกี้รายงานว่าเขาได้เห็นสัตว์ประหลาดลักษณะคล้ายกับกบแต่ว่าเดินสองขา เขาพบเจอมันขณะที่เขากำลังลาดตระเวนในช่วงกลางคืน ภายหลังเจ้าหน้าที่อีกคน มาร์ค แมทธิว อ้างว่าเขายิงสิ่งมีชีวิตดังกล่าว และพบว่าเป็นเพียงอีกัวน่าที่ไม่มีหาง ทว่าข้ออ้างนี้ไม่ได้ลบล้างความสงสัยของชาวบ้านและนักล่าความลึกลับที่ยังเชื่อว่าเรื่องนี้มีอะไรมากกว่าที่ตาเห็น และเมื่อข่าวในปี หนึ่งพันเก ก้าร้อยเจ็ดสิบสอง ได้แพร่กระจายไปอีกครั้ง มนุษย์กบเลิฟแลนด์กลายเป็นเป้าหมายของการวิเคราะห์และตีความมากมาย ทฤษฎีหนึ่งเสนอว่าสิ่งมีชีวิตนี้อาจเป็นสัตว์ทดลองที่หลุดออกมาจากห้องแลบของรัฐบาลก็เป็นได้ ขณะที่บางคนก็เชื่อว่ามันคือเอเลี่ยนจากต่างดาวที่มาพร้อมกับอุปกรณ์พลังงานแปลกประหลาดหรือแท่งโลหะที่ถูกพบเห็น เรื่องแท่งโลหะผมขอขยายความนิดนึงนะครับ เพราะบางคนที่อ้างว่าได้เจอกับมนุษย์กบเลิฟแลนด์มักจะเห็นมันถืออะไรบางอย่างคล้ายกับแท่งเหล็ก แต่บางคนนะครับที่ได้อ้างว่าเจอกับมันเนี่ยก็ไม่เห็นว่ามันถืออะไรเลย เลยทำให้เป็นทฤษฎีนี้ที่ใครบางคนเชื่อว่ามันเป็นเอเลี่ยนที่มาพร้อมกับอุปกรณ์อะไรบางอย่างครับ นักวิทยาศาสตร์บางกลุ่มเสนอทฤษฎีง่ายๆว่ามันอาจเป็นเพียงอีกัวน่าหรือบีเวอร์ ที่ถูกผู้คนมองผิดไปในยามค่ำคืน ขณะที่นักจิตวิทยาบางรายเชื่อว่าการพบเห็นเหล่านี้อาจเป็นผลต่อความเหนื่อยล้าทางจิตใจ ความเครียด หรือแม้กระทั่งอาการประสาทหลอนระยะสั้นที่เกิดจากความกลัว เพราะคนที่อ้างว่าเจอกับมนุษย์กบเลิฟแลนด์นั้นมักจะเจอเวลากลางคืนในตอนที่ขับรถคนเดียว ไม่ว่าจะเป็นความจริงหรือเรื่องแต่งมนุษย์กบเลิฟแลนด์ได้กลายเป็นสัญลักษณ์ประจำเมืองเลิฟแลนด์ไปแล้ว ปัจจุบันเมืองแห่งนี้มีเทศกาลเฉลิมฉลองตำนานมนุษย์กบ มีร้านขายของที่ระลึก คาเฟ่ หรือแม้กระทั่งละครเวทีที่เล่าขานเรื่องราวของสัตว์ลึกลับตัวนี้ ความนิยมของมันแพร่กระจายไปสู่โลกอินเทอร์เน็ต และกลายเป็นมีมหรือแรงบันดาลใจในงานศิลปะ หรือแม้กระทั่งเพลงและเกม แม้เวลาจะผ่านไปหลายทศวรรษ แต่เรื่องราวของมนุษย์กบแห่งเมืองเลิฟแลนด์ยังคงถูกเล่าต่อๆกันมา และยังไม่มีคำอธิบายใดที่สามารถปิดคดีนี้ได้อย่างสมบูรณ์ สำหรับบางคนมันอาจเป็นเพียงเรื่องแต่งที่เล่าสู่กันฟังเท่านั้น แต่สำหรับอีกหลายคนมันคือตัวแทนของสิ่งมีชีวิตลึกลับที่รอการค้นพบ เพราะโลกของเรามีอีกหลายสิ่งหลายอย่างที่นักวิทยาศาสตร์ไม่อาจอธิบายได้ทั้งหมด ในเมืองเล็กๆแห่งนี้ ริมแม่น้ำที่ดูเงียบสงบในเวลากลางวัน ยามค่ำคืนอาจจะซุกซ่อนบางสิ่งที่เราไม่อาจมองเห็นได้ด้วยตา แต่บางทีมนุษย์กบเลิฟแลนด์อาจจะยังคงเฝ้าดูเราจากเงามืดของแม่น้ำอยู่ก็เป็นได้ แล้วท่านผู้ชมล่ะครับ เชื่อหรือไม่ว่ามนุษย์กบเลิฟแลนด์นั้นมีจริงหรือเป็นเพียงแค่เรื่องแต่งเท่านั้น สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันที่ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ สำหรับนั่งเล่าเรื่องในวันนี้ ขอจบตำนานของเจ้ากบเลิฟแลนด์ไว้แต่เพียงเท่านี้ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ